เออปลามันอยู่บ้าน ปลาอยู่นี่ปลาอยู่บ้านแล้วจะออกมาอยู่ปลาอยู่บ้านบอกปลา
สวัสดีครับ ไอ้ มื้อนี้ผมมาหาแม่ครับ มานอน แม่ผมมานอนอยู่ดงผู้เดียว ผมเป็นห่วงผมก็เลยมาหาแม่ผม บ่ฮู้ว่าผู้ใดคิดจั่งใดก็ช่างน่ะบ่ฮู้นะครับ คือ อยู่กับพ่อเลี้ยงบ่ได้ล่ะแม่ แม่ผมก็ทนบ่ไหวแล้วก็ก็เลยหนีมาอยู่ดงนี่ เพิ่นเฮ็ดเถียงอยู่นี่ นี่ ผมเป็นห่วง ผมก็ต้องมาเบิ่งแม่ผมล่ะครับ คืออยู่นำพ่อเลี้ยงบ่ได้อะ อยู่บ่ได้ก็ก็บ่อยู่แม่ผมก็ทนมาหลายสิบกว่าปีแล้วล่ะแม่ผมทนมา ผิดกัน ผิดกันยามใดอะไล่แต่แม่ผมหนีแม่ผมหนีอะ ห่าลางเทื่อไล่ดูเขาดูเขาอะ มันก็ทนบ่ไหวเดะครับห่าลางเทื่อคนน่ะเว้าดูหลายอะ ไล่แม่ผมหนี แม่ผมก็หนีหนีออกมาอยู่นี่ครับ นอนนี่ แม่ผมนั่งอยู่เทิงเถียงผู้เดียวนี่ ไอ้ผมก็มาหาแม่ผมแล้ว ผมเป็นห่วงแม่ผมเนาะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ช่างนะครับ ผมบ่ได้สนใจดอก เรื่องนี้ มีแม่ผู้เดียวเดะ แม่ก็ต้อง แม่แม่ผมอะเลี้ยงผมมาแต่น้อย ทนอยู่นำพ่อเลี้ยงอะ แต่น้อยตั้งแต่ผมอายุ จักขวบจักขวบวะแม่
ตั้งแต่เจ็ดขวบ
ตั้งแต่ผมเจ็ดขวบ เออผมก็เข้าใจอยู่ว่า แม่ผมมาเอาเลาอะ เขาอยู่นำเลา คือผมน้อยน้อยแม่ผมต้องเลี้ยงผมต้องหาหม้องอยู่หม้องเซาให้พวกผมบัดนี้พอผมใหญ่ปุ๊บ แม่ผมก็บ่ค่อยห่วงแล้วก็อยู่นำเลาอยู่นำเลามา มันก็บ่ค่อยมีหยังบ่ค่อยมีหยังดีขึ้นดอก อันที่จริงแล้วอะ ผมก็มาหาแม่ผมแหล้ว ผมเป็นห่วงเนาะแม่ผมนอนอยู่ดงผู้เดียว เวลาผมมาเวลาผมอยู่อะบ่มา บ่มาข่มเหงเลาเดะ บ่มาว่าบ่มาหยังเลาเลย แต่ผมบ่รู้ว่าผมกลับบ้านไปแล้วนี่ เลาสิออกมาบ่แต่อยู่ในบ้านน่ะ เวลาผมบ่อยู่อะเว้าแดกเว้าทั่งเลา ผิดกันนำเลาดู๋เดะ อันที่จริงแล้วอะ บัดนี้ ผมบ่ได้สนใจดอก ผมเป็นห่วงแม่ผมตอนนี้ คือ แม่ผมบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาผมก็ต้องมาเบิ่งมาดูแล คนอื่นดูแลผมบ่สบายใจดอกครับ ผมต้องมาเบิ่งเอง ผมก็ต้อง ดิ้นรนหาเงินเก็บเล็กเก็บน้อยมาเฮ็ดเรือนให้เลาอยู่หม้องนี้ล่ะ เว้านำเลาอยู่ อั่น เมียคือกัน มาหาแม่ยามใดก็ด่า โทรมาด่าโทรมาเว้า ผมก็บ่รู้ว่าผมสิเว้าจั่งใด ว่าเออมาหาแม่ มาหาดู๋แท้ว่าเพิ่นว่าเดะบาดนี้ว่า เอ้า แม่เนาะ แม่มีผู้เดียวเดะ ก็ต้องมาล่ะครับ เป็นห่วงเลาก็ต้องมาเบิ่งมาอยู่นำเลาแหล้ว นี่โทรมาอีกแล้วนี่ โทรมารับปุ๊บนี่ ก็ว่าให้ผมเลยเดะนี่ผมว่านี่ ไอ้ คือผมก็ดิ้นรนหาเงินมาเฮ็ดเรือนให้เลาอยู่ครับ เฮ็ดเรือนให้เลาอยู่นี่ล่ะ ก็มีส่ำใดก็สิเฮ็ดส่ำนั้นล่ะครับ แต่ว่าตอนนี้เงินน่ะเบิด เบิดทุกบาทเลย มีอยู่บ่กี่พันเอง มันบ่พอสิได้ดอกครับ ขาดแต่โครงเหล็กกับหลังคาประมาณสองหมื่นกว่าละมั้ง สองหมื่นประมาณอยู่ประมาณนี้ล่ะ ก็ได้อยู่แล้ว <coughs> ผมก็ต้องมาเฮ็ดมา อั่น สร้างให้เลา คือเลาเฮ็ด ถ้าเลาเฮ็ดหยังอะ เลาต้องเฮ็ดผู้เดียวบ่มีคนช่วยเดะ ถ้าผมบ่มานี่ก็บ่มีคนช่วยเลา ผมก็ต้องมาเฮ็ดมาดูแลเลา ก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแล้ว เขา อั่น พ่อเลี้ยงก็ว่าให้เลาด่าให้เลาคุมื้อคุวันเลย ทั้งทั้งที่เงินทุกอย่างอิหยังทุกอย่างอะเลาก็หาให้ ข้าวบ่มีเลาก็ไปหากินตะลอนตะลอน ตอนผมอยู่กรุงเทพ โทรมายามใดเลาก็ว่าสบายดี พอผมมาสัมผัสคักคักแล้วอะ มันบ่แม่นครับ มันบ่ใช่เลย มันบ่ใช่คือจั่งที่เลาบอกผมเลยเดะ อันเรื่องจริงแล้วน่ะ ผมมาเบิ่งเลา ห่าลางเที่ยเลาก็นั่งไห้เดะ ผมสังเกตเบิ่ง เออ ผมก็ว่า เออ คือตอนอยู่กรุงเทพก็บ่ได้สนใจว่าเลาสำบายดี ก็เลยบ่ได้มาห่วงเลา บัดนี้พอผมมาอยู่ใกล้ พอมาสัมผัสนำเลาจริงจริงแล้วอะ มันบ่แม่นครับ มันเลวร้ายกว่าหั้น พ่อเลี้ยงไล่ทุกมื้อเลย ทุกมื้อทุกวัน มื้อใดขาดยาล่ะเอาโลดครับบาดนี้ ผิดกันโลดเลาว่า แต่ผมสัมผัส สัมผัสนำเลาแล้วผมก็เออ มันก็แม่นความเลาว่าอยู่ <coughs> อยู่นำกันมาก็สิบกว่าปีล่ะ ก็บ่มีหยังดีขึ้นเลย อยู่กับแม่ผมมาบ่มีหยัง หาเงินมาได้ก็บ่ให้แม่ผมจักเที่ยเดะ ก็เก็บไว้ซื้อข้าวซื้อน้ำกินแต่เลาพู้นล่ะ แม่ผมก็เทิงค่าไฟค่าน้ำนู่นนั่นนี่ แม่นบ่แม่
ห่วยทุกอย่างแล้ว
ทุกอย่างบ่
เออ ทั้งน้ำปลาทั้งอันใดแล้ว
ทุกอย่างเลย
รับกรรมจนได้โอ้ย ขาดเศร้า
นั่นครับแม่ผมนั่งนั่งนึงเถียง ผมก็ต้องมาดูแลมาเบิ่งเลา ถามว่าเป็นห่วงบ่ ฮ้วยแม่เดะครับ ผู้ใดสิบ่เป็นห่วงแม่ แม่นี่หายากเดะ ถ้าเพิ่นตายแล้วก็คือตายเลยเดะ บ่มีผู้ใดมาแทนได้เดะบาดนี้ ผมก็ต้องมาขี่รถมาดูแลมาเบิ่งเพิ่นนำ ถึงเพิ่นจะแข็งแรง แต่มันก็จริงอยู่ แต่ก็ต้องมาเบิ่งเพิ่น มาเที่ยวไปเที่ยวมา มาดู๋หลาย มาดู๋เมียก็ด่า ผมก็บ่สนใจดอก ผมบ่ได้สนใจแล้ว เออ ด่าก็ด่าไป ผมก็บ่ได้ว่าหยังดอก <coughs> ผมก็เที่ยวไปเที่ยวมาคือเก่าหั้นล่ะ <coughs> กลับไปบ้าน กลับไปบ้านเมียนี่ก็บ่รู้ว่าเมียสิด่าหยังผมอีกเดะ ผมก็บ่รู้ว่าจะรับมือจั่งใด ก็รับมือคือจั่งผมรับปกตินั่นล่ะ ผมก็บ่ปากบ่เว้า ถ้าว่าหนักอีหลีผมก็บ่เว้าคือกัน <coughs> มันหนักอีหลีเดะผมจั่งเว้า แต่พวกผมน่ะเป็นคนเข้มแข็งครับ แม่ผมเป็นคนเข้มแข็งมากมากเลย ที่ทนอยู่นำเลาได้ นี่ก็ถามว่านอนไผนอนกู กูนอนผู้เดียว เออ นอนผู้เดียวก็นอน นอนได้บ่ก็นอนได้ แม่ก็บอกว่านอนได้ เออ นอนได้ก็จริงอยู่ แต่ผมก็ต้องมาเบิ่งคือว่าล่ะครับ มันเป็นห่วง ความเป็นห่วงของลูก แต่กี้อะเป็นไข้เป็นหนาวอะ เลาก็เบิ่งเราเดะ <coughs> ก็คือว่าแม่ก็ต้องเบิ่งลูกล่ะครับ บัดนี้เลาเฒ่ามา ผมก็ต้องมาเบิ่งเลา บ่มีคนมาเบิ่งเลามาดูแลเลา พี่ชายก็ มันก็พอส่ำนั้นล่ะ มันก็บ่คือเรามาดูแลเบิ่งเอง จริงจริงจริงแล้ว <coughs> แต่ผมไปเนี่ยก็ห่าลางเทื่อก็ถูก ถูกเสียบถูกเหน็บด้วยคำเว้า ห่าลางเทื่อผมก็ทนบ่ไหว ผมก็จักสิว่าจั่งใดเนาะ แม่อยู่นำเพิ่นก็บ่ได้ว่า ตอนนี้แม่ผมมาออกมาทางนอกนี่มาอยู่ดงแล้วตอนนี้ มาข่มเหงแม่ผมบ่ได้เดะ ผมใส่เดี่ยวได้เดะเบิดเดะ ผมบ่ได้สนใจพร้อม มาโลด ผมบ่ได้สนใจแล้ว มาใส่กันโลดอยู่ อยู่ดงนี่ ผมกล้าเว้าเลย เวลาผมอยู่อะบ่มา เวลาผมบ่อยู่อะ ห่าลางเทื่อก็มาแวะมานั่นมานี่เลา เออ ก็ทนบ่ไหวเดะ มันทนบ่ไหวเดะ ห่าลางเทื่อคนเป็นลูกนี่ได้ยิน แม่บอกแม่เว้าให้ฟัง เลาก็บ่ได้เว้าให้ฟังดอก ห่าลางเทื่อเลาก็เว้า ห่าลางเทื่อเหลืออดได้เลาก็เว้า ห่าลางเทื่อผมก็เข้าบ้านนี่ ห่าลางเทื่อผมก็บ่อยากอยู่ดอก มันบ่เป็นตาอยู่ คืออยู่แล้วมันบ่สบายใจ คือมาอยู่พี้ก็ เออ แบบอยู่จั่งซี้แบบ ถึงมันจะบ่ครบ แต่มันก็สบายใจ
มีความสุขเนี่ย
แต่ว่าแม่เลาว่ามีความสุข แต่ว่าผมว่าแบบต้องให้มันสมบูรณ์ครบสมบูรณ์กว่านี้แบบมีบ้านมีนู่นมีนี่มีนั่นให้เลา อันนี้เลาก็ซื้อเสามาไว้ แต่ว่าก็บ่มีผู้ใดมาสนใจมาเฮ็ดมาสร้างนำเลาดอก ผมก็ต้องหาเงินต้องดิ้นรนเก็บเล็กเก็บน้อยก็ต้องมาหาครับเก็บเรื่อยๆผมบ่ได้ <coughs> อันนี้ดอกผมก็ต้องมีทางพุ่นรับผิดชอบนำกับทางพี่รับผิดชอบอันที่จริงแล้วผมก็อยากรับผิดชอบทั้งสองทางเพราะว่ามันบ่มีผู้ใดคิดซอยผมเด้ถามว่าพี่ชายอะพี่ชายผมคิดซอยผมบ่หางเทื่อมันก็มาเฮ็ดซอยหางเทื่อมันก็บ่ได้สนใจนำเลยพี่อันนี้ก็ <coughs> เป็นเรื่องส่วนตัวผมบ่ได้สนใจดอกคือผมต้องระบายฟังต้องออกมาระบายแล้วมาเว้าแล้วนี่มื้อใดขาดยาด่าแม่ผมไล่แม่ผมหนีแม่งควยอีหลีโทษด้วยครับผมใส่คำบ่สุภาพครับ <coughs> นี่ผมมาช่วงนี้ผมจะมาดูจักหน่อยครับเพราะว่าแม่เราอยู่ผู้เดียวเป็นห่วงเราขาดเหลือหยังผมหยิบยื่นให้แม่ผมได้ผมหยิบยื่นผมเฮ็ดผมยอมเฮ็ดทุกอย่างครับเพื่อแม่ผมบ่ได้สนใจพร้อม <coughs> เพื่อสิว่าหยังก็สร้างคือแม่ผมเป็นคนจนเด้คนจนก็จริงเด้ครับแต่ผมสอนแต่เราสอนผมให้เป็นคนดีได้เด้แม่ผมเป็นคนจนแต่สอนผมเป็นคนดีได้ในบางครั้งเพิ่นก็บ่ได้มีเวลาสอนเฮาก็จดจำอยู่นำพระนำอาจารย์เพิ่นก็จดจำเพิ่นสอนแต่แม่ผมก็บอกบอกผมในทางที่ดีดีมากๆเลยล่ะครับแม่ผมนี่ <coughs> แล้วผู้ใดสิมาข่มเหงเราอยู่นี่บ่มาโลดครับใส่เดียวผมได้เลยผมบ่ได้สนใจแล้วมาโลดแช่ไปฮอดหูเราโลดให้เราเห็นพร้อมเวลาผมมาน่ะมายืนใส่กันโลดผมบ่ได้สนใจดอก <coughs> มาจิกจิกจิกจอกนำแม่ผมข่มเหงแต่เราอ่ะห่างเทื่อผมก็ทนบ่ไหวเด้อเว้ย <coughs> เราบ่กล้าดอกนำพวกผมน่ะพ่อเลี้ยงอันที่จริงแล้วเป็นบ้านเราเราเลยเว้าได้แต่อยู่นี่บ่แม่นบ้านเราเราเว้าบ่ได้ดอกเราเว้านำพวกผมบ่ได้ผมบ่ได้สนใจพร้อมเดี่ยวกันเลยก็ได้ถ้าสิมาข่มเหงแม่ผมน่ะผู้ใดก็สร้างอ่ะผมบ่ได้สนใจดอกมาโลดอยู่ใส่กันอยู่กลางดงนี่มา <coughs> แม่ผมก็ทนมาสิบกว่าปีครับแต่นี่ก็คือสิจะร้ายแรงแล้วล่ะคือเราทนบ่ไหวแล้วเราก็เลยต้องย้ายหนีออกมาเจ้ามาอยู่นี่เลยบ่แม่
มันก็อยู่นี่เลยเด้
ว่า
หยอบ
เจ้าบ่ได้เข้าไปในบ้านนี่กันบ่
บัวกูสิเขาไปหยัง
เออ
มันบ้านพ่อกู
<coughs> พ่อเลี้ยงอ่ะที่จริงแล้วผมใหญ่มาญ้อนแม่เด้ห่างเทื่อนี่เป็นบ้านเรา
บ่มีหยังดอก บ่มีหยังเลย
เราบ่ค่อยได้
บ่มีหยังดีจักอย่างดอก
ได้เงินได้หยังนำผมดอกแต่ในบางในบางคนพ่อเลี้ยงก็ดีก็ยอมรับอยู่อันนี้บ่ได้ว่าบ่ดีบ่ได้ว่าเหมารวมนะห่างเทื่อพ่อเลี้ยงก็ดีคนแต่คนนี้ตั้งแต่ใหญ่ตั้งแต่ผมใหญ่มาส่ำพี้ผมจำความได้ว่าเลาได้เงินให้ผมซาวบาทแค่นั้นล่ะตั้งแต่จำความได้ใหญ่ขึ้นมานี่ เลาก็รับเหมานู่นนั่นนี่ล่ะแต่ว่าเงินน่ะบ่ฮอดแม่ผมจักเที่ยดอกบ่ฮอดมือแม่ผม ข้าวน้ำซ้ำปลาเบิด <coughs> ก็แม่ผมล่ะหาให้กินน่ะ ตลอดแหละ เวลาผมมาน่ะผมมาอยู่บ้านน่ะบ่ถึงชั่วโมงเดะผมก็ไปแล้ว แต่ มาอยู่พี้อะรู้สึกสบายใจดี นั่งนอน บ่มีผู้ใดมาเว้าแดกเว้าทั่ง มาเว้าก็ได้ครับอยู่นี่มาเว้าเลยตอนนี้ล่ะ ผมบ่ได้สนใจดอกมาโลดใส่เดี่ยวเลย <coughs> ไล่แม่คือหมูคือหมานี่ควยเอ้ย ไล่ ตั้งแต่เลามาอยู่นี่ตั้งแต่บ้านบ่ทันได้เป็นหยังเลยครับมีแต่โครงหลังคา กับ เสาที่ผมจำได้น้อยน้อย มีเสายูคา แล้วก็แม่ผม
ทำไมยุค่าล่ะ
ไสเกาะแม่
ทำไมยุค่า
ไม้ยูคาบ่
เออ
นี่
ทำไมยุค่าก็ไปแพ้เขาไปแพ้เขายังไม่ได้ห้องน้ำ ห้องน้ำก็มีบานวีขี่อยู่คือนก
แม่ผมก็พาแม่ผมก็หาเงินมาต่อมาเติมให้ หาเงินซื้อปูนซื้ออิฐมาให้เลาก่อเลานั่นนู่นนั่นนี่ให้ เลาเฮ็ดได้ทุกอย่างแต่ว่า มันบ่มีหยังดีขึ้นล่ะ นี่ล่ะแม่ผมก็เลยบ่อยากอยู่ อันที่จริงแล้วผมก็บ่อยากอยู่อยู่แล้วล่ะบ้านหลังนั้น
หลังใหญ่ก็สร้างหลังใหญ่บ่มีความสุขก็บ่ ก็บ่ก็บ่นี่เลย
นี่
หลังใหญ่ก็บ่อนซ้อน มันสิหลังทอโรงแรมก็บ่อนซ้อน
คือมันอยู่แล้วมันบ่สบายใจไหมครับอยู่แล้วแบบ อั่น บ่รู้บ่รู้ล่ะครับคนคือพวกผมน่ะ ยามได้แต่ห้ามเหยียบครับมันก็มีแค่นี้ล่ะ ผมบ่ได้สนใจดอก <coughs> ในบางครั้ง มันก็คิดเดะคนมันก็คิดไปเรื่อยเปื่อยล่ะผมก็คิด เอ้อมีบ้านมีใดมี มีนู่นมีนี่มีอยู่นี่ก็ ให้แม่สบายล่ะครับผมก็ได้ออกมาเล่นนำเลาก็สบายใจ อยู่บ้านในอะบ่สำบายใจเดะตั้งแต่ น้อยเท่าใหญ่ขึ้นมา เว้าแดกเว้าทั่งผมตลอดแหละ นี่ผมก็พยายามเก็บเงินเก็บเล็กเก็บน้อยอยู่ มา เว้าเรื่องเมียกัน มาหาแม่ก็โทรมาด่า เป็นหยังหลายบ่นี่ ยามเรารับก็ว่าให้เรา ว่าหยังผมบ่บอกดอกครับ กับเรื่องโพสต์คือกันโพสต์ เป็นหยัง ก็ย้านคนบ่รู้ว่าผิดกันบ่ได้ผิดกันเดะ แต่เว้ามาจ่มมาผมก็เงียบครับผมบ่เถียงผมคนบ่ค่อยเถียงคนบ่ค่อยอันนี้คนดอก แต่อันที่จริงถ้ามันหนักหนักแล้วห่าลางเทื่อก็ต้องเว้าเดะห่าลางเทื่อ หนักเกินจะรับได้ก็ต้องเว้าออกมาให้ฟังคือกันล่ะครับ ก็มาให้ระบายเด็กน้อย น้องน้องอยู่หม้องเฮ็ดงานแหละมันฟังมันก็นั่งฟังรับฟังมันก็ได้แค่ฟังก็นู่นนั่นนี่แหละก็มีส่ำนั้นล่ะ เออ แต่อย่างน้อยอะมันก็รับฟังผมนั่นล่ะครับ ผมก็ต้องมาเว้าให้มันฟัง เล็กๆน้อยๆคือต้องระบายออกมา แต่เรื่องพ่อเลี้ยงนี่ มันหนักอีหลีครับ รอบนี้มันหนักอีหลี ก็เลยแบบ จั่งใดล่ะ ก็ต้องคอยเก็บกำเงินมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังให้เลาอยู่ล่ะครับ ให้เลาอยู่แบบนี้ไปก่อน คือมันบ่ค่อยมีเงินแหมครับ มัน มันจั่งใดล่ะ มันก็ โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ให้เลาอยู่จั่งซี้ไปซะก่อน <coughs> ไปอยู่บ้านในอะ มันจั่งใดล่ะ มันบ่สบายใจแหมครับ มันอยู่แบบแล้วแบบ
บ่หวนคืนเด้บาด
มันบ่สบายใจ ใช่ก่อแม่
บ่หวนคืนเด้บาด
มันบ่สบายใจอยู่พี้สบายใจเดะ เย็นดีพร้อม บ่มีผู้ใดเว้าเหน็กเว้าแดกเว้าทั่ง เลาบ่กล้าเว้าดอกอยู่แบบนี้ มาอยู่ มาอยู่แถวนี้ บ่มีผู้ใดกล้ามายุ่งนำผมดอก ถ้าผมมา ผมบ่ได้ ผมบ่ได้เป็นนักเลงแล้วก็ผมบ่ได้สิงใหญ่ แต่อย่ามายุ่งนำแม่ผม นำ นำพวกผมก็แล้วกันล่ะ ผมก็เว้าส่ำนี้ล่ะ บ่ได้ท้าผู้ใดดอก แต่ว่าก็เออ อยู่ไผอยู่มันก็จบแค่นั้นล่ะ มาข่มเหงแม่ผมบ่ได้อีกต่อไปอะ ผมบ่ได้ ผมบ่ยอมดอก ผมบ่ได้สนใจแล้วบัดนี้ <coughs> นี่ก็เหลือแต่ว่ามาโครงเหล็กมาย้ายเสาขึ้นมานี่เฮ็ดเรือนให้เพิ่นอยู่แค่นั้นน่ะครับ มันก็บ่มีหยังหลายดอก ใช้เงินประมาณหมื่นสองหมื่นก็ดี ได้ดอกมั้ง ได้ดอกเนาะแม่เนาะ หมื่นสองหมื่น
ได้อยู่ก็สิบ่ปานใดดอก
อืม แล้วเหลือนั้นก็เราจั่งเฮ็ดกันอีกรอบหนึ่ง
เออ เออ
เราก็
ค่อยซ่อมค่อยแซมค่อยเติมค่อยแต่งไปนี่ล่ะ
ค่อยเก็บไปเออ อันนี้ก็แต่ก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ อยากระบายให้รู้แค่นี้ล่ะ สวัสดีครับ